ช่วงนี้ฝุ่น PM 2.5 กลับมาหนักอีกแล้วนะครับ โดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดเชียงราย
ตู่เดี๋ยวไปส่งพี่เก็บเอกสารลูกค้าหน่อยนะ
ได้ค่ะ
ป๊าดดูอากาศสิ
ป๊าดนี่เชียงรายบ้านเราเหรอเนี่ย ดูสิมีแต่หมอกควัน
นั่นน่ะ ใช
อากาศไม่ดีเลย
่
มีแต่ฝุ่น PM 2.5 เนอะ
พี่อะตอนนี้รู้สึกว่าระคายคอแล้วเนี่ย
ตอนนี้หนูก็แสบตาหมดแล้วเนี่ย
โอ้ไปไปไปรีบๆไปเก็บเอกสารดีกว่า
ไป
เปิดแอร์ก่อนนะ เฮ้ยดีหน่อยค่อยหายใจเต็มปอดหน่อย
ไม่หายใจเต็มปอดได้ไงอะพี่รถ Isuzu D-Max ของเราอ่ะมีระบบกรองอากาศเข้าห้องโดยสารกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะ
โอ้จริงๆด้วยก็ Isuzu All New D-Max ของเราเนี่ยมีทุกรุ่นเลยนะตัวกรองอากาศเนี่ยยังไม่พอนะมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นไปจนถึงตัวท็อปเลยนะจ๊ะ
โอ้ยมันดีแบบนี้ ไป
ใช่ เนี่ยแหละมัวแต่ขายของกันเอง
<laughs> ไปไปไปได้แล้ว
ไปเก็บเอกสารกันเถอะจ้า